เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชลธียังตรง มอบหมายให้นางสาวอลเวงศรีหิรัญ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดยโสธร ได้ร่วมบูรณาการกับ กอรมน จังหวัดยโสธร สำนักงานคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดยโสธร ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดยโสธร ที่ทำการปกครองอำเภอป่าติ้ว ที่ทำการปกครองอำเภอคำเขื่อนแก้ว และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมลงพื้นที่ดำเนินการกิจการด้านการกำกับดูแลราคาสินค้าและบริการ ในห้วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เก้า แห่ง ได้แก่ ร้านเทคอินเตอร์ฟู้ด ตำบลโพนไทร อำเภอป่าติ้ว ร้านเจ้าสัว ตำบลโพนไทร อำเภอป่าติ้ว ร้านโชคสำราญ ป่าติ้ว อำเภอป่าติ้ว ร้านเสกสรรพาณิชย์ ตำบลโพนไทร อำเภอป่าติ้ว ร้านรุ่งเรืองของสด ตำบลดงแคนใหญ่ อำเภอคำเขื่อนแก้ว ร้านเจ๊หน่อย ตำบลดงแคนใหญ่ อำเภอคำเขื่อนแก้ว หจก.เอสพีดงแคนใหญ่ ตำบลดงแคนใหญ่ อำเภอคำเขื่อนแก้ว ร้านอาทิตยา ตำบลดุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว ผลการปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่พบความผิดสังเกตในการซื้อสินค้าและปริมาณสินค้ามีเพียงพอต่อความต้องการ